ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมานพินและ feelthai.blogspot.com นะครับ ตรงนี้อยู่ที่บ่อท่อนะครับ ที่นี่มีชื่อเรื่องพายเรือคายักนะครับ ไปเที่ยวถ้ำผีหัวโต แล้วก็ ปีถ้ำนี้จะมีรูปภาพเขียน ยุคก่อนประวัติศาสตร์นะครับ แล้วก็ มีพวกซาก โบราณวัตถุต่างๆมากมาย แต่รอบข้างเนี่ยทางไปบ่อท่อเนี่ยจะเป็นป่าชายเลนนะครับ แล้วก็ที่นี่เนี่ย มีความน่าสนใจหลายอย่างนะครับ เรื่องธรรมชาติแล้วก็เรื่องอื่นๆมากมายนะแล้วก็มีนั่งพายเรือคายัก นะครับพายเรือคายักเนี่ยจะมีพายทั้งคนเดียวแล้วก็แบบ2คนนะครับ แบบ2คนก็จะมี น้องอีกคนนึงเป็นเจ้าหน้าที่ของทางทัวร์เนี่ยเขามาช่วยพายให้เรา เราก็พายด้วยนะฮะ แต่เขาช่วยคัดท้ายก็จะอยู่ทางคัดท้ายนะครับ หรือช่วยตอนที่น้ำมันแรงๆนะฮะ เราก็มีเลือกบริการหลายอย่างให้เลือกเอา ผมพยายามถ่ายคลิปนี้แบบ ให้เป็นแบบบรรยากาศยังไงดีครับ เหมือนกับ เป็นปลานะครับ หรือไม่ยอมมองอยู่ที่ผิวน้ำแล้วก็มองเห็น คนพายเรือนะครับ นี่เป็นกลุ่มที่มากลุ่มเดียวกันครับ ก็ตั้งหน้าตั้งตาพายกันนะครับ ตอนแรกอาจจะไม่ค่อยคล่อง แต่พอสักพักก็จะชินเนี่ย น้องข้างหลังก็จะเป็นคนควบคุมทิศทางและสังเกตจังหวะจังโคนเนี่ยก็จะดีนะครับ นี่ถ้าเราพาย2คนแบบไม่มี เจ้าหน้าที่ช่วยเนี่ยก็จะต้อง ระมัดระวังนิดนึงนะครับ จะไปทางซ้ายไปทางขวาอะไรเนี่ยก็ต้องพร้อมๆกันให้สัญญาณกันให้ดีครับ ก็ใช้กล้องกันน้ำครับ ก็บรรยากาศเหมือนกับถ่ายมาจากผิวน้ำนะครับ พยายามเก็บภาพให้ได้อารมณ์แบบนี้ครับ แล้วเดี๋ยวชมไปเรื่อยๆเลยครับ ไปกระบี่อย่าลืมแวะไปพายเรือคายักที่บ่อท่อนะครับ ถึงแดดจะแรงแต่ฟ้าสวยนะครับ นี่ครับเป็นอีกมุมหนึ่ง ครับพอดีผมเอาเปรียบเล็กน้อยอยู่บนเรือหางยาวนะเพื่อจะได้เก็บภาพอย่างนี้ครับ แล้วพบกันใหม่ครับกับ feelthai.blogspot.com ครับกับผมมานพิน